สวัสดีค่ะ มนนักการตลาดรุ่นใหม่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีนะคะ บันทึกความเข้าใจระหว่างกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
วันนี้
และมูลนิธิ MOA ไทย เราไปชมภาพบรรยากาศข้างในงานกันเลยค่ะ ด้วยกรมการพัฒนาชุมชนกำหนดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความเข้าใจ หรือ MOU ระหว่างกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย กับมูลนิธิ MOA ไทย ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่เป้าหมายความยั่งยืนโลก ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 ณ โรงเรียนวิทยาศาสตร์ชีวิตและศิลปะ มูลนิธิ MOA ไทย ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ส่วนภาคบ่ายนั้น ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน คุณสุทธิพงษ์จุลเจริญ และคณะเดินทางมาศึกษาดูงาน การขับเคลื่อนการแก้จนอย่างยั่งยืน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะนาว อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ในส่วนของกิจกรรมภาคบ่ายนั้น มีการแสดงกลองยาวของผู้สูงอายุ พร้อมพบปะเกษตรกรเพื่อศึกษาดูงานกลุ่มผักแปลงใหญ่ โรงเรือนอัจฉริยะ แผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำ พาราโบลาโดม และร่วมหว่านข้าว ปล่อยปลา ปลูกต้นอินทนิล ณ โคกหนองนาโมเดล ณ ตำบลท่ามะนาว อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี